รถยนต์แล่นบนถนนตรงโดยมีความเร็วต้น สิบห้า เมตรต่อวินาที และรถยนต์มีความเร่งคงตัว สาม เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ในช่วงเวลานานเท่าไหร่รถจึงมีความเร็วเฉลี่ยเป็นสองเท่าของความเร็วต้น ข้อนี้นะครับ เราลองมาอ่านคำคำนี้ดูนะครับ และพิจารณาดูนะครับ รถมีความเร็วเฉลี่ยเป็นสองเท่าของความเร็วต้น สองเท่าของความเร็วต้นคืออะไรครับความเร็วต้นมีค่าเท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาทีนะครับเขา ก็คือ สองเท่าของความเร็วต้นก็คือ สามสิบ เมตรต่อวินาทีจริงไหมครับ อันนี้ ก็คือ ความเร็วนะครับเฉลี่ย เป็น สามสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ สังเกตไหมครับว่าถ้าถามไปเลยว่า ใช้เวลานานเท่าไหร่ ความเร็วรถจึงจะเป็น สามสิบ เมตรต่อวินาทีก็ได้นะครับ อันนี้ก็สงสัยว่าคนออกข้อสอบนะครับอะไรเข้าฝันนะครับ <laughs> หรือว่าอ่าน ทบทวนคำถามของตัวเองหรือเปล่านะครับถึงได้ถามอะไรมาแบบนี้นะครับ คือถามวกไปวนมาให้กวนตีนไปอย่างนั้นเองนะครับ <laughs> ขอโทษนะครับพูดคำหยาบนะครับนิดหนึ่งนะแต่ก็คงไม่เป็นไรเนาะ <laughs> โอเค คราวนี้เป็นไงครับรถยนต์แล่นบนถนนตรงโดยมีความเร็วต้น สิบห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ เราก็ เขียนภาพขึ้นมานิดเดียวนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับความเร็วต้น เท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาทีนะครับ แล้วก็วิ่งมานะครับด้วยความเร่งนะครับ เท่ากับ สาม เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ วิ่งมานะครับ ก็คือ จาก A มา B อย่างนี้แล้วกันนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะเราควรจะวาดภาพนะฮะฝึกฝนการวาดภาพทุกๆครั้งนะครับที่ฝึกทำโจทย์นะครับ เขาถามว่า จะมีใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับความเร็วเฉลี่ย นะครับจึงจะเท่ากับ สามสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะนั้นเราก็ตั้งสมการความเร็วเฉลี่ยขึ้นมานะครับ ความเร็วเฉลี่ยนะครับก็คือ ระยะขจัดทั้งหมดนะครับ ผลรวมของระยะขจัดทั้งหมดนะฮะ ส่วนด้วยเวลา ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ เป็นการเคลื่อนที่ด้วยความเร่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นระยะขจัดมันก็ต้องเป็นเกี่ยวข้องกับสมการความเร่งเพราะฉะนั้น S ตรงนี้ก็คืออะไรครับ S เท่ากับ U T บวกเศษหนึ่งส่วนสอง A นะ t กำลังสองนะหาร t นะฮะ คราวนี้ ก็เป็นไงครับ t ตัด t ออกไปใช่ไหม ตัดตัดกันออกไป เพราะนั้นเท่ากับ u บวก หนึ่งส่วนสอง a t นะฮะ อ่า โอเคไหม แล้วก็ถามเขาบอกว่าไงครับ ความเร็วเฉลี่ยที่เขาสนใจคือเท่าไหร่ครับ สามสิบใช่ไหมโอเคแทนค่าเข้ามาความเร็วต้นเป็น สิบห้านะครับตัวนี้นะคุณแทนตัวนี้นะ บวกอะไรครับความเร่ง ก็คือสามใช่ไหมครับ นี่ก็เวลานะครับ โอเค สามสิบลบสิบห้านะครับ อันนี้ก็เป็น สามส่วนสอง t นะครับเพราะฉะนั้น t นะครับ ก็คือเท่าไหร่ครับคิดเลขให้ดูนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นสิบห้าใช่ไหมครับคูณสอง หารสามนะครับ สาม ห้า สิบห้า สอง ห้าเป็น สิบ วินาที เสร็จแล้วนะไม่มีอะไรเลย นะครับก็คือ แล้วก็ใช้นิยามนะครับของ เรื่องของความเร็วเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับ